เอ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาโยโย่แลนด์โยโย่โยโย่แลนด์ วันนี้เราจะพาไปดูของเล่นกันค่ะ
พร้อมหรือยังคะ นะโมล่ะพร้อมยัง มา
นี่แหละนี่แหละ
เราไปซื้อบัตรกันเลยดีกว่าตอนนี้แม่นุชอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ซื้อบัตรแล้วไปดูว่า เราจะ เล่นอะไรได้บ้างแล้วก็ค่าบัตรเท่าไหร่กันไปพาเพื่อนๆไปเลยไปหาแม่นุชไป ทางนี้หน่อยลูก ทางนู้นแม่นุชอยู่ทางนู้น ไปนะโมไป นะโมดีใจมากเลยนี่แม่นุชกำลังรอซื้อบัตรอยู่นะครับทุกคน พี่นานาไปไหนวะ เอ๊ะนี่ไงพี่นานาอยู่นี่ไง ตอนนี้พี่นานาน่าจะเสีย เสียตังค์เสียตังค์ ยิ้ม <laughs> ดีใจนะโมดีใจ มาติดข้อมือก่อนติดข้อมือก่อนนะ ทีนี้ติดข้อมือแล้วนะโมจะเข้าบ้านผีสิงไหม
เข้า
จริงเปล่า
มีไปอยู่สอนด้วย
จ๋อ
มีไอ้สองด้วยนะ
จริงครับมีอะไรเดียวเฉาด้วย ถ้าเกิดเข้าบ้านผีสิงอ่ะ
นี่ไงบ้านผีสิง
โอ้บ้านผีสิง ไปแล้ว อ่ะ ที่จุดแรกก่อนนะครับเพื่อนๆอ่ะไม่เล่น ไปต่อไปต่อไปต่อ อันนี้มาที่ จุดเล่นจุดแรกของพี่นานากับน้องนโม นโมนี่มันนั่งเรือมังกรหรือเรือไดโนเสาร์เนี่ย เรือมังกรนโมรู้จักด้วยเรือมังกร นโมนโมบอกว่าไม่กลัวแล้วนะไม่ร้องไห้แล้วนโมจะเล่นให้ได้ทุกอย่างเลย อันนี้รอต่อคิวก่อนนะครับรอเวลาก่อน
บ้านที่ไปทุกคนเราไหน
พ่อ ให้พ่อเล่นด้วยเหรอ โอเคได้ได้
เดี๋ยวคอยดูบ้านอาทิตย์ ที่ชวนเล่นด้วยจะร้องไห้
เอา ได้เลยได้เลย
แม่ไป นั่งลำอื่นได้ไหม
เอาทำไมลูก เอาเพื่อนๆตอนนี้เราลงเรือกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรือจะออกแล้วไปแล้วเรือออกแล้วเย้ สนุกสนุกจังเลย นานา <laughs> นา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 บอกให้ไล่แม่ไปนั่งเรือลำอื่น แม่นานาบอกเรือกลัวเรือจมน้ำเหรอ นานาก็คิดได้นานาเนี่ย
เฮ้ยหนูได้ยินเสียงนะ
โอ้ไป อ่าดื้อดื้อ สนุกสนุกจังเลยจบแล้วทุกคน นั่งเรือออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวไปต่ออีก ที่อื่น กันนะคะ นี่ เรามาต่อกันที่ ซิตี้คาร์ น้องนโมจะไปขึ้นรถนะครับ เอาต่อแถวก่อนไปได้เวลาแล้วไปไปเลยแม่เล่นด้วยไหม ได้ครับผม เอ้ยเขาให้พ่อเล่นได้ด้วยไหม ได้อยู่นะได้อยู่ไป พี่นานาเป็นคนขับนะเดี๋ยวพ่อกับนโมจะเป็นคนนั่งข้างหลัง โอเคไหม คันนี้ สถานีให้นี้ให้พี่นานาเป็นคนขับนะครับซิตี้คาร์ไปไหมไม่รู้ไปไหม ไปแล้วไปแล้วเขาปล่อยแล้วเขาปล่อยแล้วไปเลือกรถเลยเลือกรถเลยไปนโมไปลูกไป โอ้โหดีใจดีใจมากโอ้โหโอ้โห ผมบอกไม่ร้องจริงๆรอบนี้เล่นทุกอย่าง อาพี่นานาเลือกรถหน่อยครับ อันน่ะ ไปเลย โอ้เอารถไปบานเหรอไปไปไป นานาเป็นคนขับสิลูกขับข้างหน้า นานานั่งข้างหน้าอ่าให้พี่ ให้พี่นานาเป็นคนขับ กับน้องนโม พ่อกับแม่นั่งข้างหลังเหรอ โอ้โห เดี๋ยวพ่อกับแม่จะนั่งข้างหลังดูแลข้างหลังนะครับโอเคไหมโอเคแม่ขึ้นไปแล้วไปไปเตรียมตัวขึ้นรถกันดีกว่าทุกคน รถไฟไปแล้วปูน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  ดูน้องนโมหน่อย เป็นยังไงบ้าง นี่เรียบร้อย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปต่อ สถานีต่อไปนะคะ ตอนนี้มา ต่อที่รถไฟนะครับรถไฟชมเมือง มาแล้วมีที่นั่งไหม โอ้พี่นานามาไวมากเลยพี่นามารอตรงนี้แล้ว รอบนี้เราต้องรอรอบหน้าเราต้องรอรอบหน้า รถไฟไปแล้วเราต้องรอรอบต่อไป รอบนี้รถไฟเต็มซะและมาไม่ทัน ปูนมาแล้วปูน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  มาแล้วมาแล้วถึงรอบนโมแล้วครับ ปูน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 ที่ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟแล้ว รถไฟจะออกแล้วเตรียมตัวออกเดินทางได้ ดูน้องนโมก่อนนี่ไง ดีใจไหมดีใจไหม น้องนโมดีใจมากเลยรถไฟจะออกแล้วครับดีใจดีใจดีใจ อ่ารอให้ ขบวนรถไฟพร้อมก่อนนะให้ ผู้โดยสารนั่งให้เรียบร้อยทำการล็อกประตูปิดให้รถไฟแล้วปิ๊งปิ๊ง ไปแล้ว